สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ การงาน งานอาจจะค่อนข้างเยอะ บางคนอาจจะต้องขนงานกลับมาทำที่บ้าน หรือว่ามีงานอย่างต่อเนื่อง จนทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ คิดที่อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานใหม่ แต่ก็อาจจะมีองค์ประกอบในเรื่องของการเดินทาง หรือระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้คุณดูลังเล ซึ่งการตัดสินใจทุกอย่างก็ต้องชั่งน้ำหนักดูให้ดีนะคะ ใช้สติไตร่ตรองให้รอบคอบ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลัง ส่วนคนที่ยังไม่อยากเปลี่ยน ไม่อยากย้ายงาน ก็ลองแก้เคล็ดดูนะคะ ด้วยการย้ายของบนโต๊ะทำงาน ขยับนิดขยับหน่อยนะคะ เปลี่ยนตำแหน่งดูจะสามารถช่วยให้ดีขึ้นได้นะคะ การเงินค่อนข้างอยู่ในช่วงวิกฤตเลยค่ะ มีปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะ อาจจะเป็นปัญหาที่เราเคยสร้างไว้ในอดีตที่ผ่านมา อาจจะเป็นเรื่องของหนี้สิน หรือเรื่องของภาระต่างๆที่เราเคยไปสร้างไว้ และติดตามตัวเรามานะคะ โดยที่เรายังเคลียร์ไม่ได้ ให้พยายามสร้างวินัยทางการเงินให้ดีค่ะ จัดการควบคุมรายรับรายจ่ายให้ดี พยายามหาช่องทางการเงินใหม่ๆ แล้วก็เคลียร์หนี้สินเดิมให้จบนะคะ แม้ว่าจะมีปัญหาที่ค่อนข้างหนัก แต่ถ้าคุณมีสติจัดการไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอน คุณก็จะสามารถผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด แม้ว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เจอใคร แต่คุณรออีกไม่นานค่ะ เดี๋ยวจะได้เจอคู่ของคุณแน่นอน ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ถ้ามีปัญหากัน สาเหตุหลักๆ ก็มักจะเป็นในเรื่องของความไม่ยอมกันซะมากกว่าค่ะ ความยึดเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่มีใครยอมใคร แนะนำนะคะ ให้พยายามปรับเปลี่ยนความคิด และอย่ามุ่งเอาชนะกันฝ่ายเดียวค่ะ บางเรื่องก็ต้องยอมให้กันบ้าง เพราะถ้ายังไม่ยอมปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือความคิด อาจจะสร้างเป็นปัญหาลุกลามใหญ่โตขึ้นมาได้นะคะ ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ก็จะสั่นคลอนได้ค่ะ สุขภาพ สุขภาพถือว่าแข็งแรงดี ถ้าใครกำลังป่วยก็มีโอกาสที่จะหายป่วย แนะนำให้ออกกำลังกายบ้าง อย่านั่งหรือทำงานในอิริยาบถเดิมๆนานๆนะคะ เรื่องโชคลาภ ช่วงนี้โชคลาภทั้งหลายบอกได้เลยนะคะว่าไม่มีค่ะ แต่ถ้าใครที่อยากเสี่ยง ก็อาจจะต้องพึ่งการบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะ หรืออาจจะเป็นศาลเจ้าศาลพระภูมิเจ้าที่ก็ได้นะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข หก และเลข เจ็ด